เฮ้ยเอาล่ะวันนี้เนี่ยเป็นวันสดใสใช่ไหมเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนโอ้โหทุกคนครับ เปิดคลิปแบบนี้เนี่ยน่าจะไม่ work นะเว้ยคนดูผมการปิดเสียงก่อนเลยละกันโอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KINGNONKD เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับโอเคครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปนะครับผมคือคอมนะครับผมเล่น Roblox ในคอม vs กับเล่น Roblox ในโทรศัพท์เองนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเป็น map Blox Fruits ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปหน้าเนี่ยหรือว่าคลิปนี้เนี่ยมันบูมขึ้นมาเนี่ยนะครับผมหรือว่ามีคนดูชอบเนี่ยนะครับผมการที่ผมเนี่ยเล่นในคอมแล้วก็ไปเล่นในโทรศัพท์เนี่ยนะครับผมก็ลืมคอมเมนต์ไว้กันได้ด้วยนะครับผมว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะเอาเป็น map อะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็เอาเป็น map Blox Fruits ก่อนเลยละกันนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมขอกี่ไลค์ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะให้ผมเลยละกันนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่กดตามผมเนี่ยอย่าลืมจะกดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกันด้วยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับผมทุกคนครับไปดูกันเลยเฮ้ยไอ้หนุ่มทุกท่านเนี่ยนะครับกำลังมองหาร้าน Robux เนี่ยนะผมขอแนะนำเลยร้าน FBC Shop นั่นเองนะครับผมก็ rate เนี่ยอยู่ที่ rate 5เลยนะครับผมมีทั้งระบบกลุ่มแล้วก็ ID Pass เนี่ยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจนะครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ส่งไวแน่นอนปลอดภัย 100% นะจ๊ะ
จะต้องมีวันนั้นฉันจะไม่ยอมแพ้อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในตัวเธอให้ฉันได้รู้เพียงได้รู้ได้สัมผัสความหวังให้ฉันได้ลองและได้ชี้เธออยากได้รู้ไหมว่า
มาเดี๋ยวเราทำการมาเล่นในคอมก่อนเลยนะครับผมนี่เลยทุกคนผมจะใช้เนี่ยก็เป็นผลโอเปโอเปนี่นะครับการที่เล่นในคอมเนี่ยเราบอกเลยว่าเป็น easy มากเลยเป็นอะไรที่แบบ easy จริงๆนู่นครับคือมีแค่เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะก็คือทำการเดินแบบนี้เลย easy มากๆเลยนะฮะถามว่าอ้นครับเคยเล่น Roblox ในโทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ยส่วนตัวผมยังไม่เคยเล่นนะครับผมใครที่ยังไม่เคยเล่น Roblox ในโทรศัพท์เนี่ยก็ลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันเนาะซึ่งตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นในโทรศัพท์เลยนี่นะครับแต่โหลดไว้ให้โหลดนี่นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้จับมันเล่นเองนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่จะมาเล่นในคอมซะมากกว่านะฮะโอเคนะครับผมการที่เล่นในมือถือเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นในคลิปนี้เลยแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะมาเล่นในเกม เล่นในเกมหาเลยเล่นในคอมก่อนเลยนะครับผมไม่ใช่ผมกด F ไม่ได้วะคนดูอ๋อลืมไป โห ไม่ได้เข้า Blox Fruits มาตั้งนานแสนนานเลยนะฮะก็จะงงๆหน่อยนี่การกด skill เนี่ย easy มากเลยนะฮะนี่การปาอะไรประมาณนี้ <laughs> บอกเลยว่าโคตร chill นะฮะเดี๋ยวผมจะลองฟาร์ม quest สักประมาณ1 quest ละกันนะฮะฟาร์มเล่นเฉยๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในคอมเนี่ยมันฟาร์มง่ายมากแค่จับคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์แล้วก็มาเล่นแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหมาดิก็มาดิครับเฮ้ยผมอยากบวกกับไอ้นี่ว่ะ ไม่ไหวเลยคนดู ไม่ไหวละเอาปะเขาอยู่ clan ผมเลยนะน่าจะเป็นไอโอมหรือเปล่าหรือว่าใครก็ไม่รู้นะฮะคนนี้ ใครก็บาลู่นี่ไงอ่านแม่งเลยมาบวกเลยมาบวกเลย นี่กูไปละกูไม่ไหว กูไม่ไหวนะกูไม่เอานะ โอเคคนดูเดี๋ยวทำการฟาร์มเลยดีกว่านะฮะเราจะไม่บวกคลิปนี้เราจะมาเล่นแบบว่าทดสอบนะสำหรับคนที่มีคอมแล้วก็มือถือเนี่ยมันจะแตกต่างอะไรจากกันอะไรประมาณนี้เนาะผมแค่อยากรู้เฉยๆเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้เล่นเลยนะคือเดี๋ยวเรามาดู map Blox Fruits นะครับผมว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยว map อื่นเนี่ยก็ใครอยากจะดู map อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยเฮ้ยมันจะบวกกับผมว่า วิ ไม่ไหวเลยคนดู ผมไม่ไหวละแป๊บนึงนะฮะผมต้องอะไร คนใน clan ผมโอ้โหทุกคน มันจะเอากับผมใช่ไหม มันจะเล่นกับผมจริงๆใช่ไหมไอ้พวกนั้นอะได้ผมจัดให้นะฮะผมจะเปลี่ยนผลปีศาจเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลอะไรอ่ะนี่เลยผลแสงนะฮะผมจะทำการไปฆ่ามันแบบ easy PC เลยก็ว่าได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่าทุกคนมันคิดว่าผมเนี่ยกากมากขนาดนั้นเลยหรือวะแต่จริงๆผมก็กากนะฮะผมไม่ได้เก่ง <laughs> ผมไม่ได้เล่น Roblox นะฮะคนดูโอเคผมจะลองเอ้ยนี่ไงนี่ไงโดนอัดกระบาลเลยหนึ่งที ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ทุกคนผมจะแพ้ว่ะ ผมยังฟ้าไม่ตันเลยนะ เฮ้ยอันนี้ไอโอม โอเคไอฟีนิกอะไอฟีนิกอะโอมฟีนิก ฟีนิกเหรอ นี่ไง เนี่ยคนดูไอฟีนิกอะ อยู่ไหนวะ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ผมไม่รู้แล้วใครเป็นใคร ไอฟีนิกแม่ง ไม่ไหวว่ะคนดู โอเค มาดิฟีนิก มาเจอกูมาดิครับมาดิครับผมมาเจอกูหน่อยซัดเต็มหน่อยสักทีนี่กลางอากาศปาดเหงื่อไม่ทันฟึบ มา วิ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 โอมเอ้ยจะฆ่ากูเลยเอ้ยโอมเอ้ย นะคุณดูรู้สึกว่า mana เขาใกล้จะหมดนะเนี่ยใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่นี่เอ้าเล่นมาแข่งเลยกูอะ เอ้า นี่โอมไม่ใช่เหรอวะคุณดูเอาไม่ใช่โอ้โหมันเลงผมไอเนี่ย <laughs> ฆ่าผมโคตรหลายรอบเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเล่นในคอมก็ประมาณนี้แหละคนครับมันบังคับง่ายมากเลยนะฮะนี่ ง่าย easy เลยนะฮะ ก็มันง่ายจริงๆนะฮะผมเดี๋ยวเราไปทดลองกันดีกว่าว่าในมือถือเนี่ยมันแตกต่างจาก คอมหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะผมใครคิดเห็นว่า ไหนๆเล่นง่ายกว่าก็คอมเมนต์กันแน่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในมือถือกันดีกว่านะครับทุกคนครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยนะฮะผมจะฟาร์มให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามือถือมันเล่นยากขนาดไหนเพราะผมไม่เคยเล่นในมือถือเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูในมือถือกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ตรงหน้านะครับผมโทรศัพท์ผมแล้วเนาะคือเป็น Blox Fruits อัปเดตที่10นี่นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเล่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะ นี่ไม่ใช่นะผมกดมั่วแล้วผมไม่เคยเล่นในโทรศัพท์ไงคนดู มันมีเซิร์ฟ V หรือเปล่าวะคนดูนี่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเหรอ ใช่ไหมเซิร์ฟ V หรือเปล่าตรงเนี้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเซิร์ฟวีมาแล้วโอเค ผมทำการเข้าเซิร์ฟวีนะครับผมเผื่อแบบว่าเน็ตผมมันจะกากเกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะคนดูผมก็เพิ่งมาเล่นนี่ไงครับคนดูมาละโอเคคนดูครับมาแล้วหลังจากที่ผมเนี่ยรอไป50ล้านปีก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมด้วยนะโอ้โหภาพ แบบสุดยอดเลยอ่ะคนดูมันปรับได้ไหมอ่ะไม่ปรับได้ครับคนดู อันนี้น่าจะสุดๆหรือเปล่า สุดแล้วหรือเปล่าวะอ๋อนี่ไงปรับได้ปรับได้คนดู โอเค โอเค ว้าว ว้าวเล่นโทรศัพท์โคตรเฟี้ยวเลยอ้น คือโทรศัพท์เนี่ยนะครับมันดีมากคนดูเพราะว่าหนึ่งเลยเราสามารถเล่นตอนไหนก็ได้ใช่ไหมแบบ เองอยู่บนรถอะไรประมาณเนี้ยเองก็เล่นได้เว้ยนี่แบบนี้เลยนะฮะการตีเนี่ยมันจะไม่มีเขียนเว้ยเฮ้ยตรงนี้เขียนเฮ้ยพุ่งลานวิ่งโอเคแล้วก็เราเนี่ยจะทำการโจมตีแล้วก็ทำการกดคลิกครับผมนี่กดตรงหน้าจอนะแงแงก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีก็มาดีแก ไม่ได้เก่งเลยเนี่ยคนดูโอ้โหเนี่ยทำการวาร์ปนะฮะอันนี้คืออะไรเคลือบฮาคินะฮะตรงนี้ โอเคนี่ล่ะฮาคิการสังเกตว้าวสุดยอดเลยครั้งแรกเนี่ยคนดูผมเพิ่งมาเล่นโทรศัพท์เนี่ยครับผมนี่ โอเคเดี๋ยวผมจะพูดถึงความแตกต่างนะฮะที่ผมได้รู้นะ ก็คือการใช้ skill อะไรประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะการเดินนะฮะโอเคคือมันจะเล่นยากไหมเนี่ยผมว่ามันเล่นไม่ค่อยยากขนาดนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นอ่ะมันจะไม่ยากเว้ย คือเองอ่ะกดตรง skill ใช่ไหมเองไม่ต้องกดลากนะเองกดคลิกเลยแบบคลิกเลยคนดูใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะกด skill นะฮะแล้วก็ทำการกดคลิกตรงตัวนะแบบนี้เนี่ยแบบนี้คนเข้าใจไหมฟึบอย่างเงี้ย เองอยากกดไปว่าลากนะอย่างเงี้ยกดแล้วก็ลากแบบลากจออย่าทำเนี่ยคือมันจะมั่ว ถ้าผมแนะนำนะก็คือกดนี้ปุ๊บแล้วก็ฟึบอย่างนี้เลยไปที่ตัวมันอะไรประมาณนี้นะฮะจะง่ายกว่านี่การวาร์ปนะครับผม โคตรเฟี้ยวอ่ะผมบอกเลยไหนผมขอลองผลปีศาจนี้ดิเขาเรียกผลเลยนะผลโอเปโอเปนะฮะผมจะลองดูว่ามันจะแตกต่างอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันแตกต่างหรือเปล่านะฮะตื่นเต้นว่ะคนดู ทำไมผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะคือผมแบบ ไม่เคยเล่นในโทรศัพท์จริงๆนะฮะโอเคกดไปเลยเรียบร้อยนะครับผมนี่แล้วก็เอาผลนี่มาแล้วนะจ๊ะผมนี่เดี๋ยวเราลองมาเล่นนะฮะว่าผลนี้เนี่ยมาเล่นในมือถือยากหรือเปล่านะครับผมโอเคเพราะว่าผมเห็นไอ้เฟสเนี่ยเล่นแบบโอ้โหอย่างเฟี้ยวว่าอย่างเซียนอะคนดูโอเคเปิดก่อนเปิดโดมก่อนนี่รูม เป็นไง เอฟเฟกต์เนี่ยสวยมากเลยนะฮะเหมือนกับในคอมอยู่นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันเกี่ยวโทรศัพท์หรือเปล่าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะฮะผมโอเคอันนี้คืออะไรอ๋อการตัดอู้นี่คุณดูผมจะลองดูนะว่ามันตัดแตกต่างอะไรกันหรือเปล่านะฮะขอลองหนึ่งที กดปุ๊บ วุบ โอเคโอเคโอเคการตัดเนี่ยผมไม่รู้ว่าในมือถือมันควบคุมได้หรือเปล่านะคุณดูลองรอบฟุบแล้วก็ฟุบ ฟุบ อ๋อควบคุมได้คุณดูควบคุมได้นะครับผมคือกดงี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ฟุบอย่างงี้กดอีกที NPC เนี่ยแม่งเอ้ยขอเดียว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 เลยละกันขอเดียวเลยละกัน โอเคอีกรอบนะฮะคุณดูเผื่ออาจจะงงๆหน่อยนะครับผมโอเคอีกรอบปึ๊บ อย่างงี้นะฮะ การที่เราเล่นเนี่ยมันจะแตกต่างจากในคอมอยู่แล้วนี่นะครับผมคือเราจะทำการกดนี่ปุ๊บ คลิกตรงนี้ครับผมนี่คนน่าจะไม่เห็นนิ้วผม <laughs> นี่นะผมปุ๊บแล้วก็ปาไปที่อื่นได้นะฮะคือรีบๆกดนะคนดูต้องรีบๆกดอ่ะ คือต้องกด2รอบแปะ อ่ะเอาง่ายเลย combo แรกตัดหินก่อนแล้วก็โยนไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นไงอย่างเฟี้ยวโอ้โห โอเคการเล่นในมือถือนี่มัน epic จริงๆเลย ผมชอบว่ะคนดู อันนี้จริงๆนะ คือผมชอบอะ เราสามารถนอนเล่นหรือว่าเองแบบ ปวดเยี่ยวปวดฉี่อะไรเงี้ยเองก็เอาไปเล่นได้ในมือ ในห้องน้ำอ่ะทุกคนเข้าใจปะ คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเว้ยคนดูนี่นะครับผมก็เป็นคลิปแรกเลยที่ทำคลิปก็คือเป็นคลิปคอมนะครับผมเล่นเกม ROV ROV ฮะ <laughs> Roblox ในคอมโอ้คนดูผมจำโทรศัพท์ทีนี้แม่งคุยถึงเรื่อง ROV ไม่ก็ Free Fire นะคนดูโอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้ผมไปเล่น map อะไรเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะฮะอย่าเอา map กระโดดหรือ map ผีนะกูบอกเลยกูกลัวยังไง ผมว่าผมน่าจะกลัวมากๆเลยกลัวมากเลยโอเคผมก็ถือว่ามันบังคับยากใครที่ชนะผมในมือถือได้เนี่ยคือเก่งผมยอมรับว่าเก่งขนาดกูเล่นยังกูยังงงเลยอ่ะคนดูเข้าใจปะโอเคนะฮะผมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมคลิปแบบนี้เล่นในมือถือเนี่ยนะครับผมแล้วก็ vs กับคอมเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยผมจะทำการมาทำคลิปในสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมบ๊ายบายครับผม see you ครับผม